สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของ สามปอนั่นก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ทางด้าน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทั้งสามคนนั้นเนี่ยครับ ได้ชื่อว่าเป็นเหมือน พี่เหมือนน้อง ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์นั้นก็บอกว่า ไม่มีอะไรที่จะมา ทำลาย สามปอได้ แต่ว่าจากกรณีที่ มีการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น หลายคนก็หวั่นว่า พลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยนะครับ จะกินแหนงแคลงใจกับทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แล้วก็อาจจะทำให้ สามปอนั้น แตกคอกัน ล่าสุดครับ เว็บไซต์ ของแนวหน้า ได้ลงข่าวนะครับบอกว่า เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และก็ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทางด้าน เว็บไซต์ของแนวหน้าเนี่ยนะครับ ถึงกระแสข่าวในสื่อที่มองว่าตนเองนั้นขัดแย้งกับนายก ก็บอกว่าผมคุยหมดแล้วทั้งกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุยกันตามปกติทุกวันไม่มีอะไรขัดแย้งหรือแตกแยกผมคุยกับนายกคุยกับป๊อกแล้วไม่มีขัดแย้งไม่แตกแยกเข้าใจกันดี เมื่อถามว่าไม่มีน้อยใจใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่มีไม่มีน้อยใจไม่ใจน้อยอะไรไม่มี สื่อเลิกออกข่าวว่าพี่น้องสามปอขัดแย้งกันหรือผมน้อยใจจะลาออกเสียทียืนยันว่าไม่มีไม่ลาออกทำงานต่อไป เมื่อถามว่าจะไม่ลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่ลาออกแน่นอนทำงานต่อเมื่อถามว่าคุยกับร้อยเอกธรรมนัสกับนางนฤมลแล้วหรือยังพลเอกประวิตรก็บอกว่าคุยหมดแล้ว ไม่มีอะไร เมื่อถามว่าแล้วร้อยเอกธรรมนัสว่าอย่างไรบ้างจะลาออกจากเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ พลเอกประวิตรบอกว่าไปถามธรรมนัสเอง พลเอกประวิตรก็บอกด้วยว่าตอนนี้ตนเองไม่ได้เป็นอะไรปกติดีทุกอย่าง เมื่อวานที่ทานข้าวกลางวันกับเพื่อนตทหกรุ่นฝนแรกก็ไม่มีอะไรทานข้าวกันทุกเสาร์แต่ไม่ได้ทานข้าวกันนานแล้วก็ปกติไม่มีอะไร ไม่มีใครมาถามอะไรเรื่องการเมืองไม่ได้ซีเรียสอะไรหรือเฮฮาอะไรเพราะตนเองเวลาอยู่กับเพื่อนก็คุยเรื่องทั่วๆไปไม่มีใครมาถามเรื่องพวกนี้กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันกลับนี่ครับยืนยันว่าไม่มีอะไรเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วครับ